สวัสดีค่ะช่องzapzaa56นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราสอนโหลดแอปเป๋าตังมานะคะ แล้วก็มีปัญหาหลายคนอ่ะ คือเขาจะบอกว่าสแกนหน้าไม่ผ่านอ่ะป๊าป๊าก็สแกนไม่ผ่านเหมือนกันป๊าป๊าทำไง
ไปที่แบงค์
ไปที่แบงค์ค่ะ ไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้คำแนะนำนะคะ แต่ของป๊าป๊าเนี่ยก็คือ เอาบัตรประชาชนอะไปเสียบที่ตู้นะคะ ไปเสียบที่ตู้
ไม่ได้แต่ไม่ได้เสียบตรงช่องใส่บัตร ATM นะ
มันจะมีอีกช่องหนึ่งอ่ะไว้สำหรับเสียบบัตรประชาชนใช่ไหม
เออ บัตรประชาชน
ค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาจะมาสอนว่าทำยังไงทำยังไงค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ก็ทำได้เลยนาทีเดียวใช่เสร็จ
นาทีเดียว เสร็จเลย
ค่ะ ก็คือปัญหาตรงนี้นะคะ ถ้าใครติดปัญหาในขั้นตอนไหนอ่ะ อย่างเช่นโหลดมาแล้วใส่รหัสบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วไม่มี OTP เข้าก็ให้ไปที่แบงค์นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ว่าใส่เบอร์โทรไปแล้วแต่ว่าไม่มี OTP เข้าอ่ะก็คืออาจจะใส่เบอร์โทรผิดนะคะ ก็ให้ back กลับไปดูเบอร์โทรให้ดีๆนะคะว่าถูกต้องไหมแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งคือซิมโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ชื่อของตัวเองเนี่ย ควรจะไปเปลี่ยนให้ตรงกับบัตรประชาชนนะคะ ไปเปลี่ยนที่ไหนป๊า
ใช่ ที่ค่ายมือถือ
ใช่ ต้องไปเปลี่ยนที่ค่ายมือถือนะคะ ไม่ใช่ไปธนาคารนะคะ ซิมมือถือ อย่างเช่นเราชื่อนี้ชื่อ A อ่ะเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่ค่ายมือถือของเราที่เราใช้ค่ะ ไปเปลี่ยนให้ตรงกับชื่อของเรานะคะ แล้วก็ค่อยมากรอกเข้าเป๋าตังนะ
อืม
สแกนหน้าไม่ติดก็ไปธนาคารนะคะ ไปอย่างที่บอกค่ะ ไปเสียบเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาบัตรประชาชนไปด้วย แล้วก็
นาทีเดียว
ใช่ไปเสียบที่ตู้ ATM ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
เสียบเข้าไปปุ๊บ
อ่า
หน้าตู้มันจะมีให้กดยืนยันตัวตนแล้วก็กดยืนยันตัวตนแค่นั้นเอง
แค่นั้น
ก็เหมือนกับตู้มันจะลิงก์กับ แอป เป๋าตัง
แอปของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนขั้นตอนที่สำคัญของการเปิดแอปเป๋าตังคือการยืนยัน ใน G-wallet ด้วยนะคะเพื่อนๆ สมัครใช้บริการ G-wallet นะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามขั้นตอนกันนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะขึ้นว่า G-wallet นะเพื่อนๆ ให้เรากดเข้าไปสมัครใช้บริการ ก็กดเข้าใช้งาน G-wallet เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปเลย คลิกติ๊กถูกกดตกลง จะมีเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ให้เรากดถัดไปนะคะ ขั้นตอนนี้จะถามว่าใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนไหมก็ติ๊กถูกไปค่ะ กดถัดไปได้เลย กดใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชน กลุ่มอาชีพ อาชีพอิสระก็คือตามอาชีพนี่ก็คือแล้วแต่นะคะว่าทุกคนประกอบอาชีพอะไรนะคะกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดถัดไปได้เลยนะคะ ของเงินในหมุนเวียนในบัญชี คือประเทศไทยใช่ไหมใช่ แหล่งที่มาของเงินก็ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะ กรอกอะไรนะคะ ข้อสุดท้ายให้ตอบไม่มีไม่มีนะคะ น่าจะแบบรับราชการ ถ้าใครรับราชการก็ตอบมีมีนะคะ เตรียม แล้วก็เขาจะให้เตรียมสแกนใบหน้าอีกแล้วเพื่อนๆ เนี่ย
อ้าวได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ทำไมง่ายจัง พอเราสแกนหน้าเสร็จแล้วจะมี เนี่ยค่ะข้อความขึ้นมาว่าสมัครใช้บริการ G-wallet สำเร็จสามารถเข้าใช้ G-wallet ได้แล้ว ก็คือเราก็สามารถเติมเงินไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ เติมเงินไว้ก่อนที่เราจะลง สิทธิ์คนละครึ่งนะ เนี่ย เติมไว้ก่อนได้เลยพอถึงเวลาเราจะได้ไม่ต้องฉุกเฉินนะคะ เรียบร้อย วันนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะเปิดใช้งาน
เรียบร้อย
G-wallet เราทำไม่ได้จริงๆนะคะ ให้ไปที่แบงก์ธนาคารที่เราไปก็คือจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะเพื่อนๆธนาคารอื่นไม่ได้นะคะต้องเป็นธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง zapzaa56 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆอีกจะมาบอกอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ บ๊ายบาย